สัญญาณการกลับมาของคนที่พลัดพราก มีพลังงานของสัญญาณของคนที่พลัดพรากจะกลับมานะคะ การกลับมาของเขาเนี่ยคล้ายกับจะมาบงการความสัมพันธ์ค่ะ ให้เป็นไปอย่างใจของเขาด้วยล่ะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณได้อยู่ด้วยตัวเองคนเดียว มีความสุขมากๆ และมีความมั่งมีสมบูรณ์พร้อมในตัวเองคนเดียวเนี่ย โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาเลย ไม่ได้ง้อเขาเลย ไม่ได้รู้สึกถึงเขาเลยเนี่ย คนนี้เขาจะมีความไม่ยอมนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาเนี่ยเหมือนไม่อยากให้คุณลืมเขา เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะทุกคน แวะชมผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อน ติดตามและอุดหนุนได้นะคะ ช่วงแม่หมอขอรีวิว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ค่อยรับรีวิวเลย แต่นี่คือรับรีวิวด้วยใจเลย เพราะว่ามี passion ด้วยมากๆค่ะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มาเจอกันแล้วค่ะทุกคน กรี๊ดมาก ตามหามานานมาก ชอบในความไอเดีย ชอบในความ create มีความคิดสร้างสรรค์ ดูสมัยใหม่ของแบรนด์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ Rainbow Jewelry นะคะเขานำแฟชั่นนะคะ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยมาประยุกต์กับสายมูได้อย่างทันสมัยมาก แล้วก็ลงตัวสวยงามเลยเธอ นี่นะคะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มารวมกันแล้ว ซึ่งเขานะคะก็ได้นำเอาเหล่าองค์เทพเนี่ยนะคะมา create เป็นจิวเวลรี่เล็กๆอะนะคะ ใส่ออกจากบ้านสวยๆ แบบไม่เถอะทะแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วย match แต่งตัวกับเสื้อผ้าได้สนุก มีหลายคอลเลคชันให้เลือกด้วยนะคะ มีหลายแบบให้เลือก ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะมีคอลเลคชันใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือคอลเลคชันใหม่ของพระแม่อุมาแล้วก็พระพรหมด้วย นี่นะคะแม่หมอก็มีตัวอย่าง sample มาแกะกล่องให้ดูกันด้วย นี่คือพระแม่อุมานะคะคอลเลคชันใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้มินิมอลมินิใจมาก อันนี้เป็นคอลเลคชันแบบกำไลหินนะคะเขามีเครื่องประดับเงินด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามดูที่ช่องของเขานะคะ แล้วก็ส่วนนี้พระแม่ลักษมีสีชมพูเธอไป match กับชุดสีชมพูเวลาไปไหว้พระแม่ได้เลย หากใครดูแล้วอุ้ยมี passion เหมือนกันอยากจะตามไปตำได้เลยนะคะ ที่ช่อง Rainbow Jewelry นะคะเขามีช่องที่ TikTok ด้วยนะเธอนะคะ แล้วก็มีช่องที่ IG ด้วยนะคะ ไปติดตามกันได้ เวลาที่เขาไปออกบูธเราจะได้ไปสัมผัสงานจริงกันได้ หรือว่าเวลาที่เขามีโปรเด็ดๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากติดตามด้วยนะเธอ Rainbow Jewelry ค่ะ กลับมาฟังกันต่อค่ะทุกคน อย่างน้อยเขาอยากให้คุณได้มีความรู้สึกนึกคิดถึงเขานะคะ ให้คุณได้เศร้าหรือว่าได้คิดถึงเขาบ้าง เหมือนพลังงานของเขาไม่ยอมให้คุณลืมเขาไปนะคะ ไม่อยากให้คุณไปมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาเลย เขาคอยจ้องมองคุณจากที่ไกลๆนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าคุณมีความสุขเมื่อไหร่ ไม่ได้คิดถึงเขาเมื่อไหร่ เขาอยากจะกลับมากระตุ้นนะคะ ให้คุณได้รู้สึกถึงเขา คิดถึงเขาบ้างบ่อยๆนะคะ ถามว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีไหม มันก็ดีนะคะ ถามว่าเขาอยากง้อหรือว่ารู้สึกผิดไหม บอกเลยเขาอยากง้อแล้วก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถที่จะมาพิชิตใจคุณได้ไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าไพ่ไม่ได้การันตีถึงความที่เขาจะสามารถพิชิตใจคุณได้ แต่เขาเนี่ยอยากให้คุณคิดถึงเขานะคะ อยากกลับมากระตุ้นให้ได้รักกันอีก มีพลังงานของการที่อยากง้อแล้วก็รู้สึกผิดมากๆ อยากจะขอคืนดีนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำได้สำเร็จแค่ไหนแม่หมอมองว่าคุณเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไง อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ได้ต้องการเขาแล้วเนี่ยแหละค่ะ เขาจะกลับมาเมื่อถึงเวลานั้นละค่ะ นี่คือสัญญาณการกลับมาของคนที่พลัดพรากค่ะ